จัดอันดับ comeback สวัสดีครับก็พบกับผมทีเยโตนะฮะแล้ววันนี้ก็พากันมาแล้วนะครับผมมาจัดอันดับในรายการ Hero p o นะครับผมวันนี้เราจะมาจัดอันดับนะครับสิบผู้ใช้นะฮะ Fire Tornado นะฮะหรือว่า Fire Tornado นะครับผมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาไทยว่าอัคคีสลาตันนะครับผมเอาล่ะมาดูกันว่าจะเป็นใครกันบ้างนะครับผมอาจจะไม่ละเอียดมากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมมีใครบ้างไปดูกันอันดับสิบนะครับผมฮันดะชินอิจินะครับผมถึงเราจะไม่ได้เห็นเขาใช้ท่านี้ในการ์ตูนนะแต่เราได้เห็นเขาใช้ท่านี้ในเกมนั่นเองนะครับใช้คู่กับโกเอนจินะฮะที่เป็นต้นฉบับของ Fire Tornado นะฮะทำไมเราต้อง accent ตามญี่ปุ่นเนี่ย Tornado Fire Tornado นะครับผมและท่าที่ทั้งสองคนใช้นั่นคือ Double Tornado นะครับผมเป็นท่าที่เป็นเวอร์ชันเกมนะภาพอาจจะเก่าหน่อยนะครับผมตัวนี้ไม่มีชื่อไทยนะฮะใครอยากตั้งชื่อไทยตั้งเลยครับผมอ๋อลักษณะเป็นสองคนหมุนตัวขึ้นไปนะฮะแล้วก็เตะลงมาพร้อมกันนะครับผมเป็นคู่กันคล้ายๆกับ Black Tornado กับ Fire Tornado นะฮะแล้วก็สำหรับตัวชินิจินะครับผมก็มีอีกท่าหนึ่งนะฮะที่ผมมาในการ์ตูนนั่นคือลูกเตะพวงสว่านนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ใช้ท่าอะไรเป็นมากมายแค่ฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับผมเอาเราไปดูอันดับต่อไปอันดับที่เก้านะครับผมเป็นอัคคีสลาตันนะฮะเวอร์ชั่นของชิโมซึรุอาราตะนะครับผมตัวนี้ก็เป็นถ้าจำไม่ผิดในซีรีส์นะมันเป็นเหมือนแบบโรงเรียนที่แบบวิเคราะห์มาแล้วนะทีมที่จะต่อสู้นะครับผมแล้วก็สามารถก๊อปท่าไม้ตายอัคคีสลาตันมาได้และน่าตกใจกันจริงๆเลยเอาเลยไปดูอันดับต่อไปอันดับที่แปดนะครับผมนั่นก็คือคุโรอิวะริวเซนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นหุ่น Android นะครับผมแหมตอนแรกตกใจเลยคนแก่อายุปูนนี้จะมาวิ่งวิ่งวิ่งในสนามบอลนะฮะตกใจจริงๆนะครับผมสามารถใช้ท่าไม้ตายอัคคีสลาตันได้อย่างคล่องแคล่วนะครับผมแต่นี่ฮะเวอร์ชั่นภาษาไทยนะอันนี้เป็นซีรีส์ Inazuma Eleven Go นะครับผม Galaxy แหละนะก็เวอร์ชั่นภาษาไทยเนี่ยเป็น ทอร์นาโดไฟนะครับผมมาของรถภาคนั่นเองนะฮะก็เลยกลายเป็นทอร์นาโดไฟนะครับผมไม่ได้เป็นอัคคีสลาตันแต่ว่าภาษาอังกฤษเหมือนกันแน่นอนครับก็หลังจากในเนื้อหาอนิเมะนะครับผมที่เราจะได้เห็นว่าลุงแกเนี่ยเตะไล่เตะบอลใส่เด็กๆนะครับผมสักพักแกจะโดนยิงเลเซอร์ลงมานะฮะแล้วแกรับด้วยมือเปล่ายัดเข้อย่างกับหนังดราก้อนบอลนะฮะยิงบอลผ่านบอลลงมารับมือเปล่าเลยนะฮะและสักพักตัวแกก็ระเบิดฟึ่มเหลือแต่มือหุ่นยนต์แล้วก็แว่นเท่ๆนะครับผมทำให้รู้ว่าแกเป็น Android นะไม่ใช่ iPhone ว้ายไม่ใช่นะฮะไปดูอันดับต่อไป อันดับที่เจ็ดกันแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นภาคใหม่นะครับอินัซึมะอาเรสนะครับผมนั่นก็คือโคโซมารุซาสุเกะนะครับผมนะอ่านออกเสียงไม่ถูกขออภัยนะฮะเพราะว่ายังไม่เห็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผมนะก็คนนี้สามารถใช้ท่าไม้ตายอัคคีสลาตันได้เหมือนกันนะครับผมถึงเห็นเขาจะเป็น big size oversize อย่างนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับแหมอึ้งจริงพิงพิ้วพิ้วมากนะตอนกระโดดนะครับผมไปดูอันดับต่อไปอันดับที่หกครับผมไม่ต้องตกใจนะฮะเคตะเองนะครับผมจากโยไควอตนะครับผมนะฮะคนละเรื่องแต่ว่ามากันได้เพราะว่าค่ายการ์ตูนค่ายเดียวกันนะเลเวลไฟว์นะครับผมตัวนี้อยู่ในซีรีส์ของโยไควอตเลยนะฮะเป็นตอนที่เคตะนะอยู่ดีๆอ้าวไปอินัซึมะเฉยเลยเกาหัวแป๊บนะฮะไฟเยอร์เคตะทอร์นาโดนะครับผมนะชื่อท่าของเขานะครับผมก็ถือว่าน่าจะสามารถใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับโอเคมาถึงอันดับที่ห้ากันแล้วนะฮะตั้งแต่อันดับห้าไปนี่เรียกได้ว่าจริงจังแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบท่าของอัคคีสลาตันให้เข้ากับตัวของตัวเองนะฮะโอเคพูดกันมายาวแล้วอันดับห้านั่นก็คือสามพี่น้องมุคาตะนะครับผมนะเป็นสามพี่น้องที่เรียนโรงเรียนเคยเรียนต้องใช้ว่าเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับโกเอนจิของเรานะครับผมแต่ว่าโกเอนจินี่ออกมาจากทีมนะไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยสามพี่น้องนี้ก็เลยแค้นนะแค้นใหญ่เลยนะผมแค้นโกเอนจินะฮะเอาละวะโรงเรียนเดียวกันใช้ท่าได้เหมือนกันแหละนะครับผมแต่นี่เป็นแบบฉบับเวอร์ชั่นของเขานะครับผมนั่นก็คือ Black Tornado นะครับผมนั่นเป็นการม้วนตัวกลับแล้วก็ เตะนะฮะสับลูกบอลลงไปนะครับผมแต่ว่าลูกไฟเนี่ยไม่ใช่สีส้มนะฮะแต่เป็นสีฟ้านะครับผมภาษาไทยนั่นก็คือสลาตันผันแปรนะครับผมทั้งสามคนนะใช้ได้หมดนะครับผมแต่ที่เห็นใช้บ่อยสุดนะก็จะเป็นกัปตันทีมคิโดคาวะเนี่ยแหละนะครับผมมุคตะมาซารุนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าหมายเลขเก้าเลยนะครับเอาละครับจบ Black Tornado ไปไปดูอันดับที่สี่ครับอันดับที่สี่นั่นก็คือท่าไม้ตาย Dark Tornado นะครับผมอันนี้เรียกได้ว่าเท่เท่นะครับผมแต่ว่าใช้กันไม่ค่อยบ่อยนะภาษาไทยนั่นก็คือ เปลวทมินสลาตันนะครับผมดุดันเหลือเกินนะฮะอ่านี่คนนี้เคยเป็นนักฟุตบอลทีมไลมงนั่นเองนะครับผมเขาก็คือยามิโนะคางเงโตะนะครับแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียนเอเรียนะครับถูกทำลายลงด้วยพลังมิตรภาพของเอนโดนะฮะใครอยากดูเนื้อเรื่องไปติดตามนะฮะก็มีทั้งด้านบวกก็เป็นโกเอนจิใช่ไหมอันนี้เป็น Dark นะครับ Dark Tornado นะเท่จริงๆแหละอ่าไปดูอันดับต่อไปครับอันดับที่สามของเรานะครับผมนั่นก็คือ Fire Tornado Triple Catcher นะครับผมตัวนี้ใช้กัน ท่าหนึ่งเนี่ยใช้กันสามคนเลยนะฮะก็มีต้นฉบับมาจาก Fire Tornado นั่นเองนะฮะอัคคีสลาตันแต่นี้มากันสามคนเลยนะครับคนที่เป็นผู้ใช้นะก็มี เทมะนะครับผมแล้วก็ฮินาโกะแล้วก็ซูรุกินะครับเท่จริงๆเลยอันเนี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามีพลังมากกว่าหลายๆ Fire Tornado ด้วยนะแต่ว่าก็ถือว่าเท่พอควรเลยนะครับเอาไปดูอันดับสองของเรากันเลยอันดับสองนะครับผมไม่ต้องแปลกใจเลยล่ะมันมี triple แล้วใช่ไหมอันดับสองก็เป็นสองอันครับ double นั่นเองนะครับผม Fire Tornado Double Drive นะครับผมหรือในภาษาไทยเวอร์ชันภาษาไทยนั่นก็คืออัคคีสลาตัน Double Drive นะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันของ Rose แล้วก็ Modern Nine ส่วนช่อง Cartoon Network นะครับผมเรียกว่าพายุไฟอัคคี Double Drive โอ้โหมาเต็มนะฮะส่วนอันนี้เป็น Rose นะผมแต่ภาคในเวอร์ชันซีรีส์ของ Galaxy นะฮะนั่นก็คือทอร์นาโดไฟดีๆนะฮะเออไม่ใช่แบบไม่ดีนะทอร์นาโดไฟดีๆ <laughs> ไม่ใช่นะฮะอันนี้นะครับผมก็เป็นท่าไม้ตายที่ใช้ร่วมกันระหว่างเทมมะนะฮะกับซูรุกินะครับผมนะแล้วก็เคยใช้ร่วมกับโกเอนจิด้วยครับเป็นคู่กันซูรุกิกับโกเอนจิใช้คู่กันนะครับผมนะตอนไหนไปลองไปหาดูกันนะฮะอ้าวและแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะครับผมไม่ต้องแปลกใจอันดับหนึ่งคือต้นฉบับนะครับโกเอนจิชูยะผู้มากับไฟนะฮะอัคคีสลาตันนะครับผมเขาคนนั้นก็คือโกเอนจินั่นเองนะครับผมผู้ที่ใช้ท่าไม้ตาย Fire Tornado นะฮะอัคคีสลาตันนะครับผมเวอร์ชัน Modern Nine และ Rose นะครับตัวนาบิเป็นพายุบันอัคคีนะครับผมนะ ก็นะฮะเป็นท่าไม้ตายรูปแบบการยิงประตูโดยจะทำการหมุนตัวนะฮะแล้วก็เตะกับหัวกลางอากาศเลยนะฮะก่อนจะเตะกลับนี่มองตาไปฟริ้งหน่อยนะฮะเท่ๆนะครับผมแล้วก็ยิงประตูไปนะเป็นลูกไฟเลยนะครับผมแหมดึมดึมดึมเท่มากเลยนะฮะก็นะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับของเรานะฮะเป็นผู้ใช้ Fire Tornado นะฮะแต่ก่อนติด ทอร์นาโดนะ <laughs> ก็โอเคนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใครอยากให้ทำประเด็นไหนเรื่องไหนก็มาเสนอกันได้นะครับผมก็รออ่านคอมเมนต์กันอยู่แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงในการแบบรวบรวมคอมเมนต์แบบ ข้อมูลอะไรประมาณนี้แล้วก็ใช้เวลาในการทำนะครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมและถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง TzoneTV ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะก็วันนี้ทีจะตบไปแล้วครับสวัสดีครับ ใครที่กด Subscribe ปุ่มแดงแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาแย่งเม้นแรกกันนะฮะตอนนี้อาจจะลงตีสามตีสี่ก็ไม่มีใครรู้นะฮะติดตามกันด้วยนะอย่าลืมมาแย่งเม้นแรกกันนะครับ